สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ยายนิกก็สิพาเข้าครัวเฮ็ดข้าวทอดนะจ้าไว้ทำแหนมข้าวทอดเนาะพี่น้อง อันส่วนผสมในนี้ก็สิมีพริกแกงแดงเผ็ดน้อยเผ็ดมากแล้วแต่จะใส่นะคะก็สิมีใบมะกรูดมีไข่มีน้ำตาลนิดๆมีอันผงปรุงรสมีซีอิ๊วขาวมีน้ำปลานะจ๊ะแล้วก็มีอันบักกากบักพร้าวเฮ้ยอย่างล่ะพี่น้องเนี่ยบักพร้าวเฮาหาบักพร้าวขูดบ่มีเราก็ซื้ออย่างนี้มาเนาะจ้ะเนาะมาใส่จ้ะก็เดี๋ยวยายนิกสิคั่นสิผสมกันก่อนเด้อจ้ะเด้อรสชาติเราสามารถชิมได้นะคะเพราะว่ามันเป็นเข่าจ้ะพี่น้องเดี๋ยวคอยดูกันเด้อจ้ะสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีสำบายกันบ่เนาะจ้ะยายนิกก็สำบายดีเนาะจ้ะเนาะอันมื้อนี้ก็บ่มีหยังจ้ายากนำความอยู่ความกินนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมากินยำแหนมข้าวทอดเนาะจ้ะเนาะอันยายนิกเฮ็ดแหนมไว้แล้วก็เลยสิมาพาเฮ็ดยำแหนมข้าวทอดกินเนาะจ้ะลูกก็มักซุ่มนี่อาหารแบบนี้ก็ได้มาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะมาทอดข้าวกันก่อนเนาะจ้าก็มีไข่มีแป้งนะจ้ามาทอดกันจ้าจ้าพี่น้องมาที่นี่กับน้ำมันเดือดแล้วเอาข้าวทอดเขาลงไปค่ะเอาข้าวลงไปกะก่อนสิทอดกะเอาข้าวที่เขาปั่นไว้นะพี่น้องมาเกลี่ยเกลี่ยกับอันไข่ซะก่อนเนาะจ้ะแล้วก็เอามาเกลี่ยกับแป้งจ้ะเดี๋ยวยายนิกขอทอดให้แล้วก็ได้จ้ะเด้อแล้วมาเบิ่งหน้าตาทอดแล้วเที่ยเดี๋ยวเนาะว่าหน้าตามันสิเป็นจังไดพี่น้องมาจ้ะพี่น้องวัดที่นี่เฮากะมาทำยำแหนมกันเนาะจ้ะก็จะมีหัวหอมใหญ่พริกหยวกแดงมีขิงมีมะนาวมีสะระแหน่มีผักชีหอมนะจ๊ะอยู่ในนี่ก็สิมีถั่วทอดพริกทอดใบมะกรูดทอดนะจ๊ะข้าวทอดเฮาก็เรียบร้อยแล้วจ้ะแหนมเฮาก็อยู่หั่นเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาจ้ามาทำแหนมกันจ้าทำแหนมข้าวทอดจ้าจ้ะพี่น้องมาเบิ่งหน้าตาแหนมอันนี้มื้อเดียวเด้อจ้ะพี่น้องยายนี่เฮ็ดมื้อวานนี่โอ้ยงามคักจ้ะสวยบ่พี่น้องแหนมจ้ะแหนมอันนี้ก็สิบีบีบีโลดเนาะจ้ะเนาะ หอม เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง หน้าตา แหนมข้าวทอดจ้า มากินแซ่บๆด้วยกันจ้าพี่น้อง